ต่อไปครับล้างปืน Glock ผู้ใหญ่นะขอมาครับผู้ใหญ่นะของสี่ขอมา ล้างปืน Glock ครับอ่ะ ปืน Glock ก็ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะครับ กดลง กดลงจะยากนิดนึงฮะ ลั่นไกทิ้งปุ๊บ พอลั่นไกทิ้งปุ๊บในขณะที่เรากดตัวนี้ลงมันก็จะ ถอดสไลด์ออกได้นะครับเนี่ย เราก็เอาสปริงออกนะครับวางไว้ เอาลำกล้องออกมาครับ โอเคอาจจะมืดนิดนึงเนาะถ้าสไลด์มีแค่นี้เองส่วนประกอบครับ เราจะล้าง เอ่อ เอาอะไรก่อน เอาสไลด์ก่อนแล้วกันครับ เนี่ยครับฉีดเข้าไปเลยครับตามร่องเนี่ย ฉีดเข้าไปเลย เหมือนซิกสามหกห้าเนี่ย ฉีดเข้าไป เนี่ยครับ น้ำยาเราก็จะเห็นไหมครับ จะไปล้างคราบเขม่า นะครับ ยังไม่พอครับแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้นะครับ ถูครับถูไปเลยครับ <coughs> ถ้ายิงเยอะๆนะครับ ยิงลูกหัวตะกั่วด้วย เขม่าจะเยอะในช่วงนี้ก็ยิ่งเยอะครับ ช่วงจานไอ ขอล้างปอกนะครับ ที่ตรงเข็มแทงชนวนออกมายิ่งจะเยอะ สอดเข้าไปเลยครับถู ถูเนี่ยครับ ตรงนี้จะดำสุดเลย ถ้าเรายิงเยอะๆเนี่ยถูออกนะ ร่องสไลด์เนี่ยเป็นส่วนที่เสียดสีครับกับ กับตัวไอ้โครงตรงนี้ครับ ถูออกครับ รูตรงนี้ครับ แย่เข้าไปเลยครับ หมุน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  หมุนเข้าไปเลยครับทะลุเข้าไปข้างในยังได้เลย นี่ครับ ล้างปืน Glock เสร็จแล้วก็ ฉีดไล่เขม่าออก เสร็จแล้วครับ สะบัด หาที่ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้หรือนอนไว้อย่างนี้ก็ได้ให้ให้น้ำมันมันไหลออกนะครับ เสร็จแล้วตัวโครงก็ ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดเข้าไป แล้วก็ แปรงครับแปรง มีเขม่าตรงนี้ ตรงนี้ไว้ สำหรับมัน ถูกับสไลด์นะครับตรงนี้สำคัญ ตรงนี้จุด จุดลั่นไกนะครับ ยิงเยอะๆจะมีเขม่า นะครับ ข้างในทำไง สอดเข้าไปเลยครับนี่ ปืนก๊อกไม่กลัวเปียกครับ สอดเข้าไปเลย ลองดูแล้วมีเขม่าอะไรอยู่ไหม ตรงนี้ ถูครับ แล้วไงครับน้ำมันฉีดไล่เลยครับ มันฟุ้งหน่อยก็ ล้างตรงที่ห่างๆบ้านหน่อยนะครับ สเปรย์มันแรงครับ เป็นฟองออกมาเลยฮะ อันสปริงไกด์หลอดอ่ะ ฉีดแล้วก็ แปรงสีฟันครับ แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้ ถูเพื่อมีเขม่าเสร็จแล้วก็ ฉีดที่เดิมมือต้องยอมเปียกน้ำมันนะครับวางไว้ อ่ะลำกล้อง ลำกล้องฉีดรอบนอกก่อน ฉีดรอบนอกตรงนี้จะมีเขม่านะครับมักมีเขม่าลำกล้องตรงนี้ ถูออก ส่วนในรูเดี๋ยวเราค่อยเอาแส้ทองเหลืองนะครับ ในรูเราฉีดเปียกไปแล้วใช่ไหมครับแส้ทองเหลืองอ่ะ อัดเข้าไป เนี่ยครับ ยี่สิบครั้ง จะกลัวเขม่า มันจะออกมาดำๆนะครับ อ่ะเราฉีดล้างทีนึง เข้าไปในรูเลยนะครับฉีดเข้าไปในรูเลย นะครับจะหยดออกมาดำๆ เนี่ยครับ ไม่พอเอาอีกรอบครับ ล้างฉีดล้างครับ เนี่ย เขม่าดำออกมาหมดแล้วครับ น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้มันเปียกอยู่ ก็ต้องเอาผ้านุ่มๆผมตัดแมสที่ใช้แล้วนะครับ พันตะเกียบ สอดรูดเข้าไปทีเดียวให้มันแห้งข้างในนี่ครับ จบนะฮะลำกล้อง เตรียมอ่องอรไทยครับ เสร็จแล้วก็ เอาผ้ามาครับเราจะประกอบแล้ว ผ้ามาเช็ด นะครับเช็ด ด้าม เช็ด ในรูนี้ก็ล้วงเข้าไปครับ ด้ามเช็ด เช็ดเช็ด โอเคสไลด์เช็ด เช็ดให้แห้งนะครับ สปริงใกล้หลอดเอาเช็ด อ่านี้เราจะประกอบนะครับ หยอดน้ำมันหน่อยส่วนที่หล่อลื่นตรงสไลด์ตรงนี้นะครับ หยอดไว้หน่อยหยดหนึ่ง หยดหนึ่ง หยดหนึ่งครับ นี่หยดหนึ่ง อันนี้ก็หยดหนึ่งครับ ตัวสไลด์ก็ นี่ครับ หยดเข้าไปในสไลด์เนี่ย ร่องสไลด์ครับ หยดเข้าไปครับ ลำกล้องก็ หยดที่ปลายลำกล้องแล้วเราเอามือลูบนะครับ ลูบรอบๆลบไม่ให้มันเป็นแผลมันขูดกับสไลด์ตรงนี้เวลายิงนะครับ ประกอบครับ ใส่เข้าไป สปริง โอเค ปืนก๊อกประกอบง่ายครับเราก็ใส่เข้าไป จบแล้วครับเรียบร้อย แล้วก็เช็ด เช็ดนะครับเช็ด นี้เราจะเก็บใส่กล่องนะครับ ให้จับอย่างนี้นะครับวางลงกล่องอย่ามาจับสไลด์นะครับ เนี่ยกล่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาวางปืนใส่กล่องนะครับอย่าจับตรงนี้วางลงไปนะครับ ไอ้น้ำอยู่ในมือที่ติดสไลด์อ่ะถ้าเกิดสองสามเดือนแล้วมันจะเป็นสนิมครับ นั้นผ้าที่ชุบน้ำมันหมาดๆเราเช็ด สไลด์ส่วนที่เป็นโลหะ แล้วเวลาจะเก็บปืนนะครับ ให้จับส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับวางลงไป อย่าโดนส่วนที่เป็นเหล็กครับ